นี่เป็น
เป็นสระ
สระ อโนดาต เป็นสระโบกขรณี
นี่ไงที่คุณที่
ที่ได้ทรงสนาน
พัดบอกว่า สระที่พระนางมหามายา
ตรงนี้ก็เป็นที่ เป็นวิหารเป็นอะไร ของพระนะครับเอาไปทางนี้ ไปดูจะไปดู แล้วก็ มีการ ใส่เครื่องหมาย ก็มี มนตราหรือว่าตรุง แล้วก็ เพื่อจะป้องกันสิ่งชั่วร้าย แล้วก็ทางนี้เขาไม่ให้เล่น TikTok นะ
อ๋อ
No TikTok
No TikTok
<laughs> เพราะว่ามันอาจจะไม่
YouTube ได้ YouTube ได้
ให้มันอาจมาเล่น สถานที่ไม่สมควรอะไรประมาณนี้
จะไปอยู่บน
คือ ถ้าเราทำดีมันก็ดีแต่ว่าบางคนอาจจะเป็น เล่นที่ไม่สมควร
เล่นแบบพิสดาร
พิสดารไม่สมควรไหม ข้างหน้านี้ก็เป็นวัด ของศากยะ องค์สุดท้าย
อ๋อสักยะวงศ์มีองค์หนึ่งใช่ไหม
นี่แหละอยู่นี่แต่ท่านมรณภาพไปแล้ว
อ๋อท่านมรณภาพตอนนั้นยังแก่มากเลย
ใช่แก่มาก
ใช่ค่ะ
พระในสกุลของสักยะวงศ์องค์สุดท้ายเลย
ใช่ว่า ที่
สุด
เป็นสักยะนี่แหละ
มาบวช
บวชองค์สุดท้ายของ
ตรงนี้ก็มีบ่อศักดิ์สิทธิ์นะแต่ก่อนอาตมาไปตักบ่อย บ่อศักดิ์สิทธิ์
อ๋อบ่อตรงนั้น นั่น จากไหน
ตะแกรงน้ำใสเจ้า กินแล้วชื่นใจ
แล้วตาน้ำมาจากไหนครับมาพ้น
ก็อยู่ใต้ดินนะครับ ในสมัยก่อนพระสงฆ์ก็ใช้นี่แหละเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์
ครับ
ของพระ
น้ำเยอะจัง
เยอะ อันนี้ก็เป็นมนตรา
ของชาวทิเบตใช่ไหมครับ
ก็จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เป็นของเนปาลหรือเปล่า
ฉะนั้นพวก
เหรอครับ
ผีพวกอะไรก็จะไม่กล้าเข้ามา
เพราะว่าของเนปาลมันมีดวงตาที่อยู่ตรงนั้นอะที่ของยอด
อันนี้เป็นของทิเบตครับ
ทิเบต
บางอันก็เป็นของเนปาล ตาล เอาเป็น มันจะมีคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ
ตรงนี้คือที่อะไรนะ
ก็ที่ลุมพินีนะครับแต่ว่าเขาก็ เอาสิ่งเหล่านี้มาแขวนไว้จะได้ให้พวก
สิ่งชั่วร้าย
สิ่งชั่วร้ายไม่เข้าไปทำลายเขา ไม่เข้าไปทำลาย
ต้นที่อะไรนะสาระ
สาระ
สาระใช่ไหมที่พระนางสงสัยคงจะ
ก็อยู่ด้านในนั่นน่ะตรงที่รอยพระบาทนะ
อ๋ออยู่ด้านในนั้นแต่ว่าต้นไม่มีแล้ว
ก็มันก็แก่ชราภาพตามสภาพใช่
ตรงที่อยู่ในนั้นที่ตอนพระองค์ประสูติ
พระอาจารย์คะทำไมในนั้นเป็นช่องสี่เหลี่ยม
ที่ไหน
ที่ใน ตึกนั่นนะคะ
ช่องไหน
ในตึกนั้นมันจะมีเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบบล็อกอิฐ
อ๋อพระอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นรอยพระพุทธบาทรอยแรก
ที่อยู่ข้างล่างอะฮะตรงนั้นเป็น
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
รอยพระบาทจำลอง
ไอ้ตรงที่เห็นนี่เห็นแต่กำแพง
รอยพระบาทจำลอง ที
อ๋อไม่ใช่
แต่ไม่เห็น่หรอก
ที่บอกว่าเป็นอภินิหารของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าเกิดแล้วเดินได้เจ็ดก้าวอะไรนั่นใช่ไหมครับ
เกิดแล้วเดินได้ อ๋ออันนั้นเป็นทางที่ท่าน
คิดก่อน
ในต้นโพนี่หลายร้อยปีนะเนี่ย ดีครับ ดีครับ อันนี้ก็เป็นสระ ที่นางได้ สงสนาน ลุมพินี ตรงนี้นะครับทาง คนเนปาลเขาจะมาอธิษฐานตรงนี้แล้วสำเร็จครับ เนี่ยตรงนี้ ครับ เป็นที่ ขอพรของประชาชน
อันนี้ไม่ใช่ของฮินดูใช่ไหมคะแต่ดูเหมือนมี
ก็มันผสมผสานครับผสมผสาน
แดงๆเนี่ย
อันนั้นก็จะมาขอพรตรงนี้ แล้วก็เอาสีแดงๆนี่แต้มตรง
อ่า
นี้จะทำให้
เอามาแตะแล้วก็แต้มเอง
ใช่ เต็มอธิษฐานได้โยมขึ้นไปข้างบนได้
อ๋อเขามาฟังพระอาจารย์ค่ะ
อ๋อดีนะขึ้นไปขอตรงนั้นได้โยมขึ้นไปได้
ขึ้นไปยืน
ขึ้นไปได้ขึ้นไปเนี้ย ตรงนั้นน่ะขึ้น ไปตรงนั้นน่ะขึ้นไป เอามือไปแตะอธิษฐานเอาสีแดงแต้มหน้าผาก
อ๋อเนี่ยเหรอคะ
ครับ
เหมือนกระต่ายขึ้นไปก่อน แล้วก็เอาสีแดง
นั่นแหละอธิษฐานแล้วก็เอาสีแดงมาแต้มหน้าผาก
อันนี้ได้ใช่ไหม
ได้ได้
สาธุ
คนเนปาลเขาจะมาขอพรตรงนี้